Black Shark สี่ ขายในประเทศไทยแล้วในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีโปรโมชั่นช่วงแถมฟรีสำหรับคนพรีออเดอร์ด้วย Xperia สิบ Mark สาม โผล่บนเว็บไซต์ โซนี่ ประเทศไทย อาจจะวางขายเร็วกว่าที่เราคิด ตลาดวายแล้ว Clubhouse เพิ่งจะประกาศเปิดตัวเวอร์ชัน Android แบบเบต้าให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะครับสำหรับใครที่ออกไปข้างนอก อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ท่านอยู่ข้างนอกนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพและมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ Black Shark สี่ Smartphone Gaming สุดคุ้มตัวนี้เนี่ยจะมาเยือนวางขายในประเทศไทยแล้ว มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลที่แรงอย่าง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ รองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วย หน้าจอของเขาคือ อี สี่ AMOLED อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สาม ตัวความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ในแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ สเปคโดยรวมค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นอกจากจุดเด่นดังกล่าวแล้วนะครับ ตัว Black Shark สี่ ยังมาพร้อมกับปุ่ม Trigger แบบกายภาพด้วยแบบเอามือคลิกกดได้ประมาณปุ่ม L ปุ่ม R อย่างเงี้ยครับ มีกลไกแม่เหล็กที่สามารถใช้งานร่วมกันนะครับ แล้วก็ตอบสนองต่อการใช้งานได้ถึง สิบห้า รูปแบบ สัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่าการใช้หน้าจอธรรมดาเยอะอยู่พอสมควร แบบใครเล่น Free Fire พับ จี กดปุ่มนี้เพื่อยิงอะไรเงี้ยมันก็จะถนัดขึ้น อีกทั้งนะครับยังมีการเก็บซ่อนในเรื่องของตัวปุ่มเนี่ยอย่างแนบเนียนไปกับเครื่องเลยนะครับ ในขณะที่เราไม่ได้ใช้งานด้วย ในรุ่นของ Black Shark สี่ เขาจะมี สอง โมเดลครับ มี RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ RAM สิบสอง กิก โดยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ กล้องหลังจัดมา สาม ตัวครับ เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน และกล้องมาโคร ห้า ล้านพิกเซล ลำโพงสตูดิโอครับรองรับเครือข่าย ห้าจี บลูทูธ ห้าจุดสอง ในส่วนนี้นะครับ พร้อมกับ เอ็น เอฟ ซี แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ในเรื่องของการชาร์จก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ด้วยกำลังไฟที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด โดยสีที่เขามีวางจำหน่ายจะมีอยู่ สอง สีนะครับ ก็คือสีดำ แล้วก็สีเทา สำหรับเจ้าตัว Black Shark สี่ รุ่นนี้วางจำหน่ายในประเทศไทยมี สอง สีครับ ดำและเทาอย่างที่เกริ่นไว้นะครับ ในรุ่นของ RAM แปด กิก นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วน RAM สิบสอง กิก จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งจะมีของแถมแล้วก็ส่วนลดพิเศษสำหรับใครที่สั่งจองล่วงหน้าในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ ในเรื่องของ RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าสั่งจองล่วงหน้าจะได้ส่วนลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดไปเลย หนึ่งพัน บาท ในขณะที่ตัว RAM สิบสอง กิก จาก สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จะเหลือ หนึ่งหมื่นเก้า พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าลดไปพันกว่าบาทเลยทีเดียวครับ วางขายที่ Black Shark Official ใน Shopee ราคาพิเศษสำหรับการกดโค้ดนะครับ ส่วนลดสำหรับร้านค้า แล้วก็สามารถใช้โค้ด Shopee หรือเหรียญลดเพิ่มได้อีกนะครับ ถ้าเรามีด้วย ก็ถือว่าเป็นมือถือ gaming อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและน่าจับจ้องมากเลยนะครับ ใครที่สนใจลองไปดูโปรโมชั่นผ่านทางเว็บไซต์ก่อนได้ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ อันนี้เอาใจชาวอารยธรรม Sony หลังจากที่มีการเปิดเผยตัว Xperia ทั้ง สาม รุ่นนะครับ ผ่านมาคร่าวๆแล้วว่า Sony เนี่ยยังไม่มีการประกาศวางวางจำหน่ายอย่างชัดเจน ล่าสุด Xperia สิบ Mark สาม ได้ถูกโผล่มาเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆนะครับ ในแฟนเพจของ Sony ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมกับมีการระบุข้อความว่าเร็วๆนี้ด้วย Sony Xperia สิบ Mark สาม เป็นสมาร์ทโฟนในกลุ่มของ Mid Range รุ่นแรกของ Sony ที่รองรับคุณสมบัติการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี โดยชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าศูนย์ จาก Qualcomm นอกจากนี้นะครับหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ขนาด หก นิ้วแบบ สิบ บิต สัดส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขา มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกห้า และ หกแปด ด้วย สเปคเพิ่มเติมนะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย ในเรื่องของ แรม ให้มา หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี Card เพิ่มได้ กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Telephoto แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างเยอะครับ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง หูรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมีมาให้ ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง Android สิบเอ็ด นะครับ น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัมเท่านั้น สีที่เขาวางจำหน่ายก็จะมีสีฟ้าชมพูขาวแล้วก็ดำ หากสังเกตบนเว็บไซต์ของ Sony ประเทศไทย ตรงปุ่มสีของ Xperia สิบ Mark สาม จะมีแค่ สอง รายการให้เลือกนะครับ คือสีฟ้าแล้วก็สีดำที่วางขายในประเทศไทย ทั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ต้องมารอรุ้นกันต่อไปนะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเปิดมาราคาเท่าไหร่ วางขายแค่ สอง สีจริงหรือไม่ แต่ standby ไว้ สอง สีแหละ ใครที่สนใจก็เก็บเงินรอนะครับ พอเปิดขายแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัดสินใจซื้อได้นะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ มาพูดถึงแอปพลิเคชันยอดฮิตซึ่งมีใช้งานได้แค่เฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับ ซึ่งทางฝั่ง Android เนี่ยไม่มีโอกาสได้ใช้เลย คนที่ใช้ iOS ก็ใช้กันไปแบบยาวนานมาก เป็นแบบเกือบเดือนแล้วอะไรเงี้ยครับ Android ก็ยังไม่มี จนกระทั่งล่าสุดนะครับ Clubhouse ได้มีการประกาศเปิดข้อมูลนะครับ อัปเดตเวอร์ชันให้เราได้เห็นกันว่าเขาอาจจะมีในเวอร์ชัน Android ที่มาให้ใช้กันในแบบของ Beta ในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย Clubhouse หลายๆคนก็เบื่อละเลิกเล่นกันไปบ้างแล้วใช่ไหม เบื้องต้นนะครับแอปพลิเคชัน Clubhouse สำหรับ Android จะมาในเวอร์ชันของ Beta เท่านั้น ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีเพียงแค่ผู้ใช้งาน Android บางกลุ่มเท่านั้น ที่จะได้รับคัดเลือกเป็นผู้โชคดีไปทดลองใช้ Clubhouse for Android นะครับ อีกทั้งด้วยความที่ยังไม่ใช่แอปพลิเคชันตัวเต็มใน Clubhouse for Android นี้อาจจะยังมีบั๊กอยู่บ้างด้วย คือไม่รู้ว่าจะมาช้าหรือเปล่า เพราะเหมือนตอนนี้ในกระแส Clubhouse ซาลงไปมากแล้วแถมแพลตฟอร์มคู่เคียงอย่าง Twitter ก็ได้มีการเปิดฟีเจอร์ Space มามาสู้แล้วด้วยนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android ด้วยตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็รู้สึกเหมือนมาช้านะ แต่ถ้าจะกระเทือนกว่านี้ Facebook เนี่ย ถ้าเขามีฟีเจอร์ต่างๆที่เหมือน Clubhouse มาใช้งานได้ใน Facebook นะตอนนี้นะครับ Clubhouse เนี่ยจะโดนตีหายไปเลยก็ได้นะครับ ก็เอาใจช่วย Clubhouse แล้วกันอยากให้ Clubhouse for Android ใช้งานได้แบบ Mass แล้วก็ใช้งานได้เร็วๆสักทีนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เอามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อทำข่าวสารดีๆดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ข่าวเย็นแล้วก็มีนะในช่อง Must Cop ไอ ที by POPOB ไปติดตามกันได้นะครับ